เด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าคฤหาสน์หรูของมหาเศรษฐี เขาชี้ไปที่ลูกสาวเจ้าของบ้านที่เป็นอัมพาตแล้วพูดเสียงเรียบว่า ผมช่วยลูกสาวคุณเดินได้ ทุกคนในบ้านต่างหัวเราะ คิดว่าเขาบ้า แต่เพียงไม่กี่นาทีต่อมาสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ทั้งบ้านต้องกรีดร้อง ใครกันแน่คือเด็กชายคนนั้น เขามาจากไหนและทำไมถึงรู้เรื่องที่ไม่มีใครควรรู้ นี่คือเรื่องราวของปาฏิหาริย์หรืออาจเป็นคำสาปจากอดีตที่ไม่มีวันหลุดพ้น เช้าวันหนึ่ง ในคฤหาสน์หลังใหญ่ของตระกูลมหาเศรษฐี ลมอ่อนพัดผ่านสวนดอกไม้ที่จัดไว้อย่างประณีต กลิ่นหอมของกุหลาบขาวลอยอบอวลอยู่ในอากาศ เสียงล้อรถเข็นเบาๆดังขึ้นจากระเบียงด้านใน หญิงสาวผิวขาวซีดในชุดนอนเรียบหรู นั่งอยู่บนรถเข็นคันแพงที่สุดที่เงินจะซื้อได้ เธอคือพิมดา ลูกสาวคนเดียวของเจ้าของคฤหาสน์ผู้เป็นอัมพาตตั้งแต่เหตุการณ์เมื่อสองปีก่อน แม่บ้านเดินตามหลังเธออย่างเงียบงัน ไม่มีใครกล้าพูดอะไรเพราะทุกคนรู้ ว่านายใหญ่ของบ้านนี้ไม่ต้องการให้ใครพูดถึงปาฏิหาริย์อีก ในเช้าวันนั้นรถตู้เก่าคันหนึ่งมาจอดหน้าประตูรั้ว เด็กชายรูปร่างผอมผมยุ่งสวมเสื้อเชิ้ตเก่าแต่สะอาด เดินเข้ามาพร้อมกับหญิงชราที่เป็นยายของเขา พวกเขามาขอทำงานแลกอาหาร เจ้าของบ้านมองเด็กชายด้วยสายตาเฉยชา แต่มีบางอย่างในแววตาของเด็กนั้นที่ทำให้เขาชะงัก เด็กชายคนนั้นไม่พูดอะไร เขาเพียงจ้องไปทางระเบียงที่พิมดานั่งอยู่ แล้วชี้นิ้วไปที่เธอช้าๆ ผมช่วยลูกสาวคุณเดินได้ น้ำเสียงเรียบเย็นแต่หนักแน่น ทั้งลานเงียบลงในทันที แม่บ้านมองหน้ากันด้วยความตกใจ คุณหญิงผู้เป็นแม่ถึงกับปล่อยแก้วชาในมือหล่นลงแตกกับพื้น เสียงกระจกแตกสะท้อนก้องไปทั่วโถง สายลมเย็นพัดเข้ามาจากประตูเปิดกว้าง ม่านขาวพลิ้วไหวราวกับกำลังตอบสนองต่อคำพูดของเด็กชาย เจ้าของบ้านขมวดคิ้วแน่น เธอพูดอะไรนะ เสียงเขาแข็งกร้าวแฝงด้วยความกลัวที่ปิดไม่มิด เด็กชายไม่ได้ตอบ เขาเดินตรงไปข้างหน้า จนแสงแดดยามเช้าสาดกระทบใบหน้าเล็กๆของเขา ในแววตานั้นมีบางสิ่งส่องประกาย บางสิ่งที่ไม่ใช่แค่ความมั่นใจ แต่มันคือความรู้สึกที่ทำให้ทุกคนขนลุก พิมดามองเขาเช่นกัน หัวใจของเธอเต้นแรง มือที่เคยนิ่งเริ่มสั่นเบาๆ เธอจำฉันไม่ได้หรือครับ เด็กชายพูดเบาๆ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเศร้า เราพบกันก่อนที่เธอจะล้มจากสะพานนั้น ทุกคนในห้องชะงัก อากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง ความทรงจำที่ไม่มีใครอยากรื้อฟื้นเริ่มกลับมาอีกครั้ง เสียงนาฬิกาโบราณในห้องรับแขกดังตึกตัก เหมือนจังหวะหัวใจของใครบางคนที่เริ่มสั่นคลอน สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่เด็กชาย ที่ค่อยๆยื่นมือออกไปหาพิมดา มือของเขาอุ่นอย่างประหลาด แต่อุณหภูมิในห้องกลับลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว จนลมหายใจของทุกคนกลายเป็นไอขาวจางๆและในวินาทีนั้นเอง พิมดารู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น ลมหายใจของเธอติดขัด ร่างกายที่ไม่เคยขยับมานานเกือบสองปี กลับเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาด นิ้วมือข้างขวาของเธอสั่นเบาๆ เหมือนแรงบางอย่างภายในกำลังปลุกให้ตื่น แม่บ้านร้องเสียงหลง คุณหญิงรีบวิ่งเข้ามาโอบลูกสาวไว้ด้วยความตกใจ พิมดาลูกขยับได้เหรอ น้ำเสียงสั่นเครือเต็มไปด้วยความหวังและความกลัว เด็กชายมองภาพนั้นด้วยสายตาเงียบงัน ดวงตาเขามีประกายสะท้อนแสงคล้ายแสงเทียนในคืนมืด แต่ในประกายนั้นมีความเศร้าแฝงอยู่ลึกจนยากจะมองข้าม อย่าแตะตัวเธอครับ เขาพูดขึ้นเบาๆแต่หนักแน่น มันยังไม่ถึงเวลา คำพูดนั้นทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง แม้แต่คุณหญิงก็ไม่กล้าขยับ บรรยากาศในห้องเหมือนถูกกดทับด้วยแรงบางอย่างที่มองไม่เห็น เจ้าของบ้านหันไปจ้องเด็กชายอย่างไม่เชื่อสายตา แกเป็นใครกันแน่ น้ำเสียงเข้มต่ำราวกับจะข่มความกลัวในใจ เด็กชายไม่ตอบ เขาเพียงเงยหน้าขึ้นช้าๆ แสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่างตกกระทบใบหน้าเล็กๆนั้น เผยให้เห็นรอยแผลยาวบนขมับข้างขวารอยแผลที่ดูเหมือนเคยเกิดจากแรงกระแทกอย่างรุนแรง พิมดามองรอยแผลนั้น แล้วจู่ๆดวงตาของเธอก็เบิกกว้าง ภาพหนึ่งแล่นวาบขึ้นในความทรงจำ สะพานไม้เก่าในค่ำคืนฝนตก เสียงกรีดร้องของเด็กชายที่เธอผลักตกไปในน้ำ เลือดไหลปนกับฝนที่สาดกระเซ็น หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด เธอพยายามจะพูดแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ เด็กชายคนนั้นคือเด็กที่เธอผลักตกสะพานวันนั้น ไม่เป็นไปไม่ได้ น้ำเสียงเธอสั่นเหมือนคนฝันร้าย เด็กชายยิ้มเบาๆ รอยยิ้มที่ไม่มีความโกรธไม่มีความแค้น แต่เต็มไปด้วยบางสิ่งที่เย็นลึกจนขนลุก ผมไม่ตายครับ เขาพูด แต่ผมก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว อากาศรอบห้องเย็นอย่าเยือก เสียงนาฬิกาหยุดดัง แสงแดดที่ส่องเข้ามาเมื่อครู่ถูกเงาดำกลืนหาย คุณจำได้ไหมครับว่าคุณพูดว่าอยากให้ผมหายไป เด็กชายก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าเบาแต่ชัดเจนในความเงียบ ผมก็หายไปจริงๆ แต่ผมกลับมาเพื่อทำในสิ่งที่คุณลืมไปนานแล้ว มือเล็กๆของเขาแตะลงบนเข่าของพิมดา ทันใดนั้นร่างของเธอกระตุก กล้ามเนื้อที่ไม่เคยขยับเริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรง แม่บ้านกรีดร้อง คุณหญิงทรุดลงกับพื้น เจ้าของบ้านยืนแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ แสงบางอย่างพุ่งออกมาจากมือเด็กชาย อบอุ่นแต่เย็นเยียบในเวลาเดียวกัน มันไหลผ่านขาผ่านร่างของพิมดา จนเธอเริ่มรู้สึกถึงน้ำหนักของร่างกายตัวเองอีกครั้ง เธอร้องไห้ออกมา ทั้งความเจ็บทั้งความสับสนทั้งความกลัวที่ปะทุขึ้นพร้อมกัน เด็กชายพูดเสียงแผ่ว ผมช่วยให้คุณเดินได้จริงๆ แต่หลังจากนี้คุณต้องเดินบนเส้นทางที่คุณเคยทำลายไว้เอง ในขณะที่ทุกคนยังคงอึ้ง ร่างของเด็กชายเริ่มสั่น แสงที่ออกจากมือเขาเริ่มมืดลง และในวินาทีนั้นเองรอยแผลบนขมับของเขาเริ่มไหลเลือดอีกครั้ง เลือดหยดลงบนพื้นหินอ่อนสีขาว ทีละหยดทีละหยด ก่อนจะไหลเป็นทางยาวไปจนถึงปลายเท้าของพิมดา เธอมองเลือดนั้นด้วยความสยอง และในขณะเดียวกัน ขาของเธอก็ค่อยๆยืดออก เสียง ปัง ดังขึ้นจากกระจกหลังห้อง ลมแรงพัดม่านปลิว ใบไม้แห้งปลิวเข้ามาวนรอบร่างของเด็กชาย และในชั่วอึดใจเดียว เขาหายไปจากตรงนั้นเหมือนไม่เคยมีตัวตนอยู่เลย เสียงหวีดร้องของแม่บ้านยังคงสะท้อนอยู่ในห้องโถงใหญ่ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง เพียงแต่ลมหายใจของพิมดายังคงดังแผ่วๆ เธอหอบหายใจหนักเหงื่อไหลอาบแก้ม มือกำพนักรถเข็นแน่นจนข้อนิ้วซีด คุณหญิงค่อยๆเงยหน้าขึ้น มองเลือดที่หยดบนพื้นหินอ่อน มันยังอุ่น ยังคงไหลเป็นทางไปจนถึงที่ซึ่งเด็กชายยืนอยู่เมื่อครู่ แต่ไม่มีแม้เงาของเขาเหลืออยู่ เขาหายไปไหน เสียงคุณหญิงเบาแทบเป็นกระซิบ ไม่มีใครตอบ แม่บ้านสองคนกอดกันแน่นด้วยความกลัว สายตาทุกคู่จ้องไปยังรถเข็นของพิมดา เด็กสาวยังคงตัวสั่น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก และในจังหวะที่เธอกำลังจะเรียกใครสักคน ขาขวาของเธอก็ขยับได้ เธอมองมันอย่างไม่เชื่อสายตา กล้ามเนื้อที่ฝ่อไปนานเริ่มมีแรง นิ้วเท้าเริ่มเคลื่อนไหวช้าๆ และเมื่อเธอลองดันตัว รถเข็นก็ขยับด้วยแรงของเธอเอง คุณหญิงร้องไห้ออกมา น้ำตาไหลพรากขณะกอดลูกสาวแน่น แต่ในดวงตาของพิมดาไม่มีรอยยิ้ม มีเพียงความตื่นตระหนก และเงาของความรู้สึกผิดที่เริ่มกัดกินจากข้างใน แม่เธอพูดเสียงสั่น หนูเห็นหน้าเขาอีกครั้งเหมือนคืนที่สะพาน เสียงฝนเทลงมาอย่างกระทันหัน ฟ้าคำรามเหนือหลังคาคฤหาสน์ ม่านที่เปียกฝนปลิวเข้ามาพร้อมกับกลิ่นดินชื้น บรรยากาศภายในห้องเต็มไปด้วยแรงกดดันมืดมน เจ้าของบ้านเดินเข้ามา สีหน้าเข้มขรึมร่างสั่นเล็กน้อย เขาไม่พูดอะไร เพียงแค่ก้มลงแตะเลือดที่พื้นแล้วชูขึ้นมาดูใกล้ๆเลือดนั้นเย็นเฉียบ ไม่เหมือนเลือดของมนุษย์ มันมีกลิ่นโลหะปนกลิ่นดินเปียกเหมือนกลิ่นของลำธารในคืนพายุ นี่มันอะไรกันแน่เขาพึมพำ เด็กคนนั้นมาจากไหน เสียงประตูชั้นบนเปิดออกช้าๆบานพับดังเอียดลากยาวไปตามความเงียบ พิมดาเงยหน้ามอง บนขั้นบันไดสูงสุดเธอเห็นเงาร่างเล็กๆยืนอยู่ เป็นเด็กชายคนนั้น เปียกฝนทั้งตัว แต่ดวงตายังคงเป็นประกายเหมือนเดิม เขามองลงมาด้วยรอยยิ้มบางๆที่เต็มไปด้วยความหมายลึกลับ อย่ากลัวผมเลยครับ เสียงของเขาแผ่วเบาแต่ก้องในหัวทุกคน ผมมาเพราะคุณเรียกผมเอง เรียกเหรอเจ้าของบ้านตะโกน ไม่มีใครเรียกแกสักคน เด็กชายส่ายหน้าเบาๆ แต่เธอเรียกครับเธอคนเดียว เขาหันมามองพิมดา ในคืนนั้นก่อนที่ผมจะตกลงไปในน้ำเธอตะโกนขอให้ผมกลับมา พิมดาสั่นสะท้าน เธอจำได้ทันที คืนที่เธอขับรถหนีออกจากบ้านเพราะโกรธพ่อ คืนที่เธอเจอเด็กเร่ร่อนคนนั้นบนสะพาน เธอทะเลาะกับเขาก่อนจะผลักเขาตกลงไป และเมื่อร่างเขาหายไปในสายน้ำ เธอร้องไห้สุดเสียงตะโกนขอโทษ ขอให้เขากลับมา ตอนนั้นเธอคิดว่าคำพูดนั้นไม่มีใครได้ยิน แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่ามีบางสิ่งได้ยินมัน ฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจ น้ำเสียงของเธอขาดห่วง เด็กชายเดินลงจากบันไดช้าๆ ร่างของเขาทิ้งรอยน้ำไว้ทุกก้าวที่เหยียบ ผมรู้ครับ เขายังคงยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นเริ่มเปลี่ยนไป มันไม่ใช่รอยยิ้มของความเมตตาอีกต่อไป แต่เป็นรอยยิ้มของบางสิ่งที่อยู่เหนือความเป็นมนุษย์ แต่คำขอของคุณมันแรงกว่าความเสียใจของคุณมากนัก และคำขอนั้นทำให้ผมต้องกลับมา เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น แสงสีขาวแลบผ่านกระจกบานใหญ่ ภาพของเด็กชายสะท้อนอยู่ในเงาน้ำที่ไหลบนพื้น และในเงานั้นไม่ใช่เด็กชาย แต่เป็นเงาของร่างที่เปียกโชกมีแผลลึกทั่วตัว และดวงตาที่มืดราวกับบ่อไม่มีก้น พิมดากรีดร้อง ขยับตัวลุกขึ้นยืนโดยไม่รู้ตัว ขาของเธอรับน้ำหนักได้เต็มที่ แต่ในใจเธอมีเพียงความเย็นวาบและความสำนึกผิดที่กัดกิน เด็กชายมาหยุดตรงหน้าเธอ ผมคืนขาให้คุณแล้ว เสียงของเขาเบาราวกับลมกระซิบ ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณต้องคืนบางสิ่งให้ผม เงาดำจากพื้นค่อยๆแผ่ขยาย เลื้อยขึ้นตามร่างของพิมดาอย่างช้าๆความมืดนั้นเย็นลึกและเหมือนมีชีวิต คุณหญิงร้องลั่นพยายามจะเข้าไปดึงลูกสาวออกมา แต่เธอกลับถูกแรงบางอย่างผลักจนกระเด็นไปชนผนัง เจ้าของบ้านคว้ากางเขนที่แขวนคอไว้ ยกขึ้นมาชี้ไปที่เด็กชาย แต่กางเขนในมือกลับร้อนจัดจนเขาต้องปล่อยทิ้ง เสียงเหล็กร่วงกระทบพื้นดังก้อง เด็กชายเงยหน้าขึ้น ในดวงตานั้นมีทั้งความเศร้าและความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด ผมไม่อยากเอาคืนเขาพูดเสียงเบา แต่บางสิ่งมันต้องสมดุล แสงไฟในห้องดับวูบ ความมืดกลืนกินทุกอย่าง และเสียงสุดท้ายที่ทุกคนได้ยินคือเสียงก้าวเท้าของพิมดา ที่ค่อยๆเดินเข้าไปในเงานั้น และจากนั้นความเงียบก็เข้าครอบงำทั้งคฤหาสน์ ลมหายใจทุกคนหยุดลงในความมืด มีเพียงเสียงฝนที่ยังคงตกกระหน่ำจากภายนอก กระแทกกระจกเป็นจังหวะราวกับหัวใจของบ้านทั้งหลัง คุณหญิงคลานไปในความมืดเรียกลูกสาวเสียงสั่น พิมดาลูกอยู่ไหนลูก ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงเท้าของบางสิ่งที่เดินลากไปบนพื้นหินอ่อน แจะแจะ เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนได้ยินชัดเจนว่าไม่ใช่เสียงของเด็กชายและไม่ใช่เสียงของคนเดิน สายฟ้าแลบวาบ แสงสีขาวสาดเข้ามาทางหน้าต่างเพียงเสี้ยววินาที และในแสงนั้นคุณหญิงเห็นร่างของพิมดา ยืนอยู่ตรงกลางห้อง เส้นผมเธอเปียกชุ่มปลิวตามแรงลม ดวงตาเธอเบิกกว้างสีขาวของตาแทบไม่เหลือ มีเพียงม่านดำหมุนวนอยู่ภายใน รอบตัวเธอเงาดำพันร่างแน่น เหมือนควันจากไฟดำที่ไม่ดับ และในควันนั้นมีเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นนับร้อยเสียง เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้เสียงสวดเสียงขอชีวิต ทั้งหมดรวมกันเป็นเสียงเดียวเสียงของความทรงจำ เด็กชายยืนอยู่ข้างหลังเธอ แต่ร่างของเขาเริ่มโปร่งใส เหมือนหมอกที่กำลังสลายตัวไปทีละน้อย ผมไม่ได้มาเพื่อล้างแค้นเขาพูด เสียงนั้นก้องกังวานในทุกทิศทาง ผมมาเพราะเธอเรียกผมจากที่ที่ไม่มีวันกลับ น้ำตาไหลลงจากแก้มของพิมดา แต่รอยยิ้มกลับปรากฏบนใบหน้า รอยยิ้มที่บิดเบี้ยวราวกับไม่ใช่ของเธอเอง เจ้าของบ้านตะโกนสุดเสียง หยุดนะปล่อยลูกฉัน เขาวิ่งเข้าไปหาแต่เหมือนถูกผนังอากาศกระแทกจนล้มลง เลือดซึมจากมุมปาก กลิ่นเหล็กและฝุ่นชื้นลอยอยู่ในอากาศ เด็กชายก้มหน้าลง พูดช้าๆราวกับกำลังขอโทษ ผมอยากให้เธอกลับมาเดินได้จริงๆ แต่เพื่อให้เธอเดินได้ผมต้องอยู่แทนเธอ ร่างของเขาเริ่มบิดเบี้ยว เงาของเขาค่อยๆแทรกเข้าไปในเงาของพิมดา เสียงเหมือนลมหายใจผสมเสียงน้ำไหลดังขึ้นรอบห้อง ไฟในโคมระย้ากระพริบสว่างวาบเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนทุกอย่างจะเงียบสนิทอีกครั้ง เมื่อไฟกลับมาติดอีกครั้ง พิมดายืนอยู่คนเดียว ไม่มีเด็กชาย ไม่มีเงาดำ มีเพียงเธอที่ยืนตรงกลางห้อง เท้าเปล่าเหมือนคนที่เพิ่งกลับจากที่ไกลแสนไกล คุณหญิงรีบวิ่งเข้าไปกอดลูกสาวแน่น ร้องไห้สะอึกสะอื้น ลูก ลูกของแม่ ลูกกลับมาแล้วจริงๆ พิมดากอดตอบ มือเธอเย็นเฉียบแต่สัมผัสมั่นคง เธอยิ้มบางๆแล้วพูดเสียงแผ่ว หนูบอกแล้วว่าเขาช่วยหนูเดินได้ เจ้าของบ้านมองลูกสาวอย่างระแวดระวัง ในแววตาเธอมีบางอย่างเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความกลัวไม่ใช่ความอ่อนโยนเหมือนเดิม แต่มันคือความสงบที่เย็นและลึกเกินมนุษย์จะมี เขาเดินเข้าไปช้าๆ ลูกลูกจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น พิมดาหันมามอง รอยยิ้มเธอไม่หาย จำได้ค่ะ หนูจำได้หมดทุกอย่างแม้กระทั่งตอนที่เขาตกลงไปในน้ำ เสียงลมพัดเข้ามาทางหน้าต่างอีกครั้ง ม่านสีขาวปลิวสะบัด เลือดที่พื้นหายไปหมด เหมือนไม่เคยมีใครยืนอยู่ตรงนั้น คืนนั้นทั้งคฤหาสน์เงียบงัน ไม่มีใครหลับ แม่บ้านบางคนลาออกในตอนเช้าบอกว่าได้ยินเสียงเด็กหัวเราะในห้องโถง เสียงหัวเราะเบาๆที่ดังตอนตีสามของทุกคืนฝนตก ส่วนพิมดา เธอกลับมาเดินได้จริง เดินได้คล่องเหมือนไม่เคยพิการ แต่ไม่มีใครเห็นเธอเดินออกจากบ้านอีกเลย บางคืนเธอจะนั่งอยู่ตรงระเบียง มองไปทางประตูสวนด้านหน้า เหมือนกำลังรอใครบางคนกลับมา แม่บ้านคนหนึ่งเคยบอกว่า ในคืนที่ฝนตกหนัก เธอเห็นเงาเด็กชายตัวเล็กยืนอยู่ข้างๆพิมดา เงานั้นจับมือเธอไว้ ทั้งสองยืนนิ่งมองสายฝนร่วงหล่น และเมื่อฟ้าแลบวาบ เงาทั้งคู่ก็หายไปพร้อมกันในแสงนั้น แต่เช้าวันต่อมา บนพื้นระเบียงจะมีรอยเท้าเล็กๆสองคู่ เปียกน้ำและเต็มไปด้วยคราบดินจากลำธาร รุ่งเช้าวันใหม่ แสงอาทิตย์สาดเข้ามาในคฤหาสน์ผ่านบานหน้าต่างบานใหญ่ เสียงนกร้องเจ้ยแจ้วกลบเสียงฝนเมื่อคืนที่ยังหลงเหลืออยู่ในอากาศ กลิ่นดินหลังฝนหอมอ่อนๆลอยอบอวลอยู่ทั่วห้อง พิมดายืนอยู่กลางสวน สวมชุดสีขาวเรียบ เท้าเปล่าเหยียบหญ้าที่เปียกน้ำค้าง แสงอาทิตย์กระทบผิวเธอจนดูอบอุ่นและสงบ คุณหญิงเดินออกมาช้า ฮ่าฮ่าน้ำตาคลอเมื่อเห็นลูกสาวยืนอยู่ตรงนั้นอย่างมั่นคง ลูกหนูหายดีแล้วจริงๆใช่ไหม พิมดาหันมายิ้ม รอยยิ้มอบอุ่นแต่นุ่มนวลจนคนเป็นแม่ต้องนิ่งไป หนูดีแล้วค่ะแม่ น้ำเสียงเธอเรียบ แต่มีความนิ่งลึกอย่างประหลาด เจ้าของบ้านเดินตามออกมา เขามองลูกสาวอย่างภาคภูมิใจปนสับสน ทุกอย่างจบแล้วสินะเขาพึมพำ พิมดาเงยหน้ามองท้องฟ้า เมฆขาวลอยเหนือยอดไม้ เธอยกมือขึ้นเหมือนจะสัมผัสแสงแดด ก่อนจะพูดเบาๆจบแล้วค่ะพ่อแต่เขาไม่ได้ไปไหน คุณหญิงชะงัก ลูกหมายความว่าอะไร พิมดาหลับตายิ้มบางๆเขาอยู่ในทุกก้าวที่หนูเดิน เพราะถ้าไม่มีเขาหนูก็คงไม่มีวันนี้ สายลมพัดผ่านเบาๆกลีบดอกกุหลาบสีขาวปลิวผ่านร่างของเธอ และในชั่วขณะนั้นเสียงหัวเราะของเด็กชายแว่วมาแผ่วเบาในลม คุณหญิงมองไปรอบๆไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่รู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ใกล้ๆอุ่นและเงียบสงบ พิมดาก้าวเดินช้าๆไปตามทางในสวน รอยเท้าของเธอคู่กับรอยเท้าเล็กอีกคู่หนึ่งที่ปรากฏขึ้นเคียงข้าง ทีละก้าวทีละก้าว แสงแดดยามเช้าสาดกระทบทั้งสองรอยเท้า จนส่องประกายระยิบระยับเหมือนทองคำ จากนั้นไม่นาน คฤหาสน์หลังนั้นถูกล้อมรอบด้วยความเงียบสงบ ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องไห้เสียงหัวเราะหรือเสียงเด็กอีกเลย แต่ทุกครั้งที่ฝนตก ถ้าใครผ่านไปใกล้สวนแห่งนั้น จะได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆสองคู่ เดินไปด้วยกันในสายฝนที่ไม่เคยหยุดตกในใจของพวกเขาเลย